มาดูดวงรายสัปดาห์คนเกิดวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะว่าวันศุกร์จะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้างนะคะ เจ้าชะตาฮึบ โอ้ ไพ่เศรษฐีขึ้นมาไหนดูดิ ได้ไหมได้ไหม โอ้บางคนกำลังจะเดินทางไปเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยเดินทางไปไหนคะเนี่ย อืมเดินทางไปหาคนรู้จัก ไปคุยเรื่องเงินเหรอคะ วันศุกร์ขาอาทิตย์นี้มีเกณฑ์เดินทางนะคะ วันศุกร์มีเกณฑ์เดินทางนะ เดินทางไกลไหมคะ บางท่านก็ไปในที่ใกล้น้ำใกล้ทะเล เดี๋ยวบางท่านอาจจะไปสถานที่ใกล้น้ำ บางท่านก็ไปทะเลเลยนะคะ ไพ่ใบสรุปฮึบ โอ้ เป็นอะไรคะที่รักก้มหน้าเชียวชาววันศุกร์นะ ไพ่ใบสรุปไม่ค่อยน่ารักเลยนะ อืม ในเรื่องของการงานชาววันศุกร์มีเกณฑ์กำลังรอคอย อาจจะรอคอยเรื่องข่าวสาร รอคอยเรื่องการงาน รอคอยในเรื่องของการเงินนะคะ รอทุกอย่างเลยนะคะ รออย่างใจจดใจจ่อเลยนะคะ ในบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ต้องเดินทางหน่อยนะคะ ในเรื่องของการงานอาทิตย์นี้นะ ชาววันศุกร์นะ อืม นะ ระวังในเรื่องของอารมณ์หน่อยนะ เดินทางขับรถขับลาอะไรใจใจร้อนนะคะ มีเกณฑ์แบบนี้นะอาจจะรีบไปไหนล่ะคุณไม้กุดไนท์แล้วหรอ เงินไม่พอใช้ค่ะใช่ไหมคะ ชาววันศุกร์เนี่ยมีเกณฑ์รอเรื่องเงิน หรือบางท่านอาจจะกำลังคิดในเรื่องของของการขยับขยายไพ่สามไม้ก็คือ ในเรื่องของการขยับขยายในเรื่องของการงานนะคะ ว่าจะกำลังจะไม่บางท่านก็คิดว่าจะทำอะไรดี แต่บางบางท่านทำแล้วก็กำลังคิดว่าอยากจะขยายในเรื่องของสาขาขยายในเรื่องของการงานนะคะ นะกำลังสองจิตสองใจอยู่ว่าจะเอายังไงต่อดีในเรื่องของการงานนะ อืมสำหรับท่านที่ทำโซเชียลนี่ดีนะคะ ไปได้ดีนะ ถ้าหากว่าใครทำงานที่สามารถจะลงสื่อออนไลน์หรือทำโซเชียลได้ก็แนะนำให้ทำนะคะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างที่จะดีนะ ดีเลยล่ะค่ะนะ สว่างเลย การเงินของชาววันศุกร์ การเงินของชาววันศุกร์ไหนละเงิน ให้เงินอยู่ไหนอะอ๋อ เจ้าชะตา เออเหมือนกำลังจะรอเงินก้อนก้อนหนึ่งหรือกำลังมีเกณฑ์จะเดินทางไปคุย หรือขอความช่วยเหลือจากใครคนหนึ่งนะ ไปทางใกล้น้ำใกล้ทะเลนู่นแหละจากผู้ชายคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะร่ำรวย มีเงินทองคนที่รู้จักมักจีกัน หรือคนที่คุ้นเคยกันนะคะ ในเรื่องของเอ่อเรื่องของการเงินอาจจะขอความช่วยเหลือ หรือกำลังจะไปเดินทางไปคุยในเรื่องของการงาน นะคะ มันจะตกลงกันเรื่องผลประโยชน์ในเรื่องการเงินนะคะแต่ก็เผื่อใจไว้นิดนึงนะคะนะการเดินทางนี้ไปเนี่ย เอ่อจริงๆในบางท่านอาจจะก็รู้คำตอบอยู่แล้วว่าผลจะเป็นยังไง yes or no นะคะก็เผื่อใจไว้นิดนึงเพราะดูสภาพของชาววันศุกร์น่าจะไม่ได้อย่างที่ใจหวังนะคะหวังอะไรไว้อาจจะไม่ค่อยได้อย่างหวังในบางท่านเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่ารถค่าบ้าน แล้วก็ค่าสุขภาพอะไรพวกนี้นะคะการเงินนะ นะคะเตรียมเตรียมค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ไปด้วยนะ งานเงินความรักความรักของชาววันศุกร์ เหมือนกับว่า อืม ระแวงว่าแฟนหรือคนรักของคุณเนี่ย บอกว่าเดินทางไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วไปหาใครหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ นะ อืมเหมือนมีเกณฑ์ว่าเอ๊ะช่วงนี้ทำไมแฟนเรามีเกณฑ์เดินทางบ่อยจังเลยไปหา ไปหากุ๊บกิ๊บหรือเปล่าชาววันศุกร์ตั้งดาบรอเลยนะคะนะ ในบางท่านชาววันศุกร์เองหรือเปล่ามีเกณฑ์กำลังจะเดินทางไปหาคนรักหรือเปล่าคะนะบางคนอาจจะมีนัด นะคะมีนัดกับคน คนคุยคนรักได้นะคะอาจจะมีการชวนกันไปเที่ยว ทะเลอาจจะชวนกันไปไหว้พระที่มี ใกล้ๆน้ำอะไรอย่างนี้นะบางท่านมีเกณฑ์แบบนี้ เนาะ อืม นะคะคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ว่าจะมีคนเหมือนป๋าเปเข้ามานะมีสายเปเข้ามานะคะนะเดี๋ยวเขาจะมีเกณฑ์แบบนัดเจอนัดคุยกันอะไรเงี้ยเออเธอเออตัวเองมาเจอกันหน่อยสิอะไรเงี้ยตัวเองมา มาเขาเรียกว่าอะไรนะมาดื่มกาแฟมาทานข้าวไปทะเลกันไหมไปอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อที่เขาแบบเขาเรียกว่าคาเฟ่เหรอใช่ไหมเออเดี๋ยวจะมีการนัดเจอกันนะจะเจอผู้ชายคนหนึ่งค่อนข้างจะดูเป็นสายเปย์แต่โสดไหมหมอจูนว่าไม่โสดนะคะในบางท่านอาจจะนัดดูตัวกันแล้วนะคะนัดดูตัวนัดเจอนัดคุยกันแล้วรู้สึกแบบมีความผูกพันกันจังเลยอะไรเงี้ยอาจจะไปถึงขั้นแบบ อยากจะมั่นหมายแต่งงานอยากจะมั่นจองเอาไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันบางท่านอาจจะมีไม่มีหลายกลุ่มนะคะอาทิตย์นี้นะชาววันศุกร์นะ บางท่านอาจจะมีความผิดหวังในเรื่องของความรัก นะคะ มีมีเรื่องของการผิดหวังอาจจะรู้ว่าเขาไม่โสดแต่เขาบอกว่าเราโสดอาจจะจับ อาจจะจับได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรว่าเขาไม่โสดอะไรเงี้ยก็เลยเกิดอาการแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผิดหวังนะคะนะ สุขภาพระวังล้มหมอนนอนเสื่อนะชาววันศุกร์นะ ดูแลสุขภาพด้วยเลยโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกระดูกสันหลังแล้วก็ระวังอารมณ์ร้อนนะคะอาทิตย์นี้นะ อารมณ์จะขึ้นง่ายลงง่ายนะคะ เอ่อ ขายเสื้อผ้าไม่ได้ เออเขาแนะนำให้ขายออนไลน์นะคะคุณคุณนกนะ เขาบอกว่าให้ขายออนไลน์แล้วจะดีนะทำทำโซเชียลควบคู่ไปด้วยนะคะคือต้อง ต้องทำมากกว่าหนึ่งช่องทางนะคะนะ ต้องทำมากกว่าหนึ่งช่องทางนะ แล้วมันจะดีนะ อ่าชาววันศุกร์โชคลาภ โชคลาภ อืมโชคลาภยังไม่ค่อยเด่นนะแต่สื่อนำโชคได้แก่ทะเบียนรถทะเบียนบ้านเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะ เลขหน้าไพ่มี หกเจ็ดสี่ สามสองหกคือสีนำเอ่อคือเลขนำโชคสีฟ้าพาสเทล สีขาว สีน้ำตาลคือสีนำโชคของชาววันศุกร์นะคะ